ในวันที่คุณกำลังแย่และหางานทำสิ่งที่คุณจะได้ยินคือ มันแบบจีเมียเวียกเมียการบานี่รับก็ตื่นขวายกินข้าวไงแล้วนอน กินข้าวตอนแล้วแอวนักบ่เอาเบากับบ่สู้เงินกับกู้อยู่บ่ได้มันจะมีหยังเป็นคนขี้ข้านย่านการมาตายว่าเท่าทโมสั่งโคบมันจะไปเนี่ยหยังลูกคนจะนี่ และเมื่อคุณทำงาน ทุ่มเทให้กับงาน จนไม่ได้หลับ จนไม่ได้นอน จนร่างกายอ่อนล้า สิ่งที่คุณจะได้ยินตามมาคือ อืมมันกล้ายานะกะ มันจะเงี้ยอย่างลูกพันบานี่ ถ้ามันกล้ายามันจะเอาตังค์ไหนมา รถเข็นมันอ่ะ อยู่สองกันอยู่ปุ่นเฮียนนั่นน่ะ กูหันแล้วนะ กูถึงมาแล้วมันจะไปเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อรถเข็นหรือสองกันก่อนน่ะ ป้ายแดงเนี่ยนะอยู่ปื้นเฮียนน่ะ กูตึงกึดแล้วบานมันต้องกล้ายาบ่เดี๋ยวนี้นะเม็ดแรงกูก็มาหันมันนะเมื่อคืนก็หายแฟบตามันปลโกรธโหวตละมึงว่าบัดแล้วกูตึงว่ามันตึงตึงกล้าตึงสูบละกะสักวันก็ตำรวจจะมาเอามันบานี่นะ และเมื่อวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จโดยสิ้นข้อคอรหาต่างๆ สิ่งที่จะตามมาคือ จ้างว่าเดี๋ยวนี้เป็นล่ำเป็นลอยเนาะ เฮามันคนตึก เฮาตึมกล้าไปหาเปิ่นแหละ เปิ่นมันคนมั่งคนมี คนรวยกินก๋วยเตี๋ยวเปิ่นก็กินพิเศษก่อนนะพิเศษกินสองแกนกันอ่ะเฮามันคนตึกเฮาตึมได้กินอย่างเปิ่นนะเปิ่นมันคนล่ำคนเลย